สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่น dinosaur เต้นนะครับ นี่ dinosaur dancing นั่นเองนะครับ จะมีสองสีสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับ ว้าว เปิดมาแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะครับ เราก็ต้องทำการใส่หางให้เจ้า dinosaur นะครับ
Triceratops.
ตัวต่อไป
Tyrannosaurus.
Elephant.
Elephant.
Spider.
Spider.
แล้วก็ Tyrannosaurus นี่
Okay.
Pig.
แล้วก็ dog สุนัข
Okay.
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย